สปา Today เช้านี้นะคะ ขอมอบอีกหนึ่งประสบการณ์การบำบัดด้วยภูมิปัญญาจากดินแดนไกลใต้หลังคาโลก ที่มาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันใกล้ๆกับชิสปาโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพค่ะ ภายในสปานะคะ คุณผู้ชมจะสัมผัสกับความงดงามของศิลปะ อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวฮิมาลายัน แล้วก็ชาวทิเบต ซึ่งที่นี่เขาผสมผสานกันไว้อย่างลงตัวนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ อบอวลด้วยกลิ่นหอม และชวนให้ผ่อนคลายด้วยเสียงเพลงเบาๆค่ะ และทรีทเมนต์ที่นำมามอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ กับโปรแกรม Sense of Place Ritual เริ่มแรกค่ะ ด้วยการนวดบำบัดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ากับน้ำมันที่สามารถเลือกได้ตามธาตุของคุณผู้ชมนะคะ ต่อด้วยการนวดลูกประคบค่ะ ซึ่งเป็นศาสตร์การนวดดั้งเดิมของไทย ผ่านการคลึงอย่างแผ่วเบานะคะ เมื่อสมุนไพรซึมเข้าสู่ผิวหนังแล้ว คุณผู้ชมก็จะรู้สึกผ่อนคลายหายปวดหายเมื่อยได้ทันทีเลยละค่ะ การบำบัดตามแนวทางของชี่นะคะ เขาจะอาศัยการเสริมสร้างแล้วก็ประสานสมดุลของกายแล้วก็จิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว รับรองเลยค่ะว่าคุณผู้ชมจะต้องติดใจกับศาสตร์การบำบัดแบบเอเชียแบบนี้อย่างไม่รู้ลืมเลยละค่ะ